เออในตอนจากต่อจากนี้ไปนะครับ ผมก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเล่นโซโล่กีตาร์เพลง I Can't Tell You Why ของ Eagle ซึ่งก็จะให้พบกับอาจารย์ต้นซึ่งจะมาเป็นผู้ที่สาธิตในการเล่นเพลงเพลงนี้ ก็คืออาจารย์ต้นจะเล่นให้ดูสองแบบคือในตอนแรกนั้นก็ จะเปิดเทปเพลงด้วยแล้วก็ เป็นท่อนโซโล่นะฮะแล้วให้อาจารย์ต้นโซโล่ตามเพลงไปหนึ่งรอบก่อน นะครับเพื่อให้ท่านได้เข้าใจว่าเมื่อท่านสามารถก๊อปปี้ ลูกเล่นเพลงนี้ได้แล้วก็ต้องทำแบบที่อาจารย์ต้นทำให้ดูคือเปิดเทปเพลงในช่วงที่มีเสียงโซโล่กีตาร์ แล้วก็เล่นลูกโซโล่กีตาร์ให้มันกลมกลืนกับเพลงนะครับ ส่วนในช่วงที่สองนั้น อาจารย์ต้นก็จะอธิบายลูกโซโล่กีตาร์ของเพลงเพลงนี้ในแต่ละตอนให้ดูนะครับแบบช้าๆซึ่งตรงนี้ก็อยากเสริมท่านผู้ชมนิดนึงว่า เวลาฟังทำนองลูกโซโล่เนี่ย พวกเราพยายามอย่าไปจ้องจับว่าเขาโซโล่ตรงตำแหน่งไหนใช้นิ้วอะไรเล่นนะครับผมประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันอยู่ที่ว่า เขาจะเล่นตรงไหนเนี่ยมันอีกเรื่องนึงเราเราหูฟังเนี่ยจำทำนองให้ได้แล้วเราลองเล่นตำแหน่งที่เราถนัดดูก็ได้ เพราะอาจารย์ต้นจะให้ข้อมูลคือว่าเล่นตามที่ตัวเขาถนัดนะครับเราก็ฟังทำนอง ทำนองดูว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะเพราะในเพลงจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แบ่งเป็นท่อนเป็นตอนๆให้เราดูหรอก ผู้สอนเขาก็จะมาแบ่งให้เราดูว่าตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่เขาอาจจะมาพูดละเอียด ยิบทุกเม็ดเลยมันคงไม่ได้มันจะทำให้บางที เล่นไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าก็คือเขาคงจะเล่นไปสบายๆคือไม่เร็ว แล้วพวกเราก็คอยจับหลักทำนองเพราะหลักการแกะเพลงอย่างที่ผมกล่าวแล้วว่าคือ เราต้องพยายามท่องจำทำนองให้ได้แล้วหยุดของจริงไว้ก่อนแล้วค่อยๆมาเล่นให้นิ้วมันคล่องแล้วก็ หาท่วงทำนองต่อไป ไม่ใช่มานั่งจำทุกเม็ดแล้วว่าเออเขาเอานิ้วไหนกดโน้ตตัวอะไรสายอะไรตรงนี้ยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะมันประเด็นมันอยู่ที่บอกว่า ต้องจำทำนองจำเสียงให้ได้ก่อน นะครับตรงนี้คิดว่าเออเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เออสำหรับเพลงนี้ก็ คิดว่าในส่วนของการเออสอนเรื่องการเล่นคอร์ดกีตาร์ยังไงเนี่ยก็คงจะไม่ให้คำแนะนำกันแล้วถือว่าให้ข้อมูลจากเพลงเอ่อ Standing กับเพลง Bad Time สองเพลงนี้ก็คงจะมากพอที่เราจะเอาแนวคิดจากสองเพลงนี้ไปพัฒนาต่อเพื่อการตีคอร์ดกับเพลง I Can't Tell You Why นะครับผมก็คิดว่าเพลงเพลงนี้จะไม่สอนเรื่องการตีคอร์ดจะสอนเรื่องลูกโซโล่กีตาร์อย่างเดียวตีคอร์ดนั้นท่านต้องไปลองทำเป็นการบ้านเขาเองนะครับผม หลังจากนี้ไปผมก็จะให้พบกับอาจารย์ต้นที่จะมาเล่นโซโล่กีตาร์เพลง I Can't Tell You Why ไปพร้อมกับเทป เพลงหนึ่งตอนก่อน และในช่วงที่สองก็จะเอาลูกโซโล่นี่มาสอนให้ดูช้าๆนะครับเป็นตอนๆไปนะครับเดี๋ยวไปพบกับอาจารย์ต้นเลยนะครับ